สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พามาชม SANY อีกคันหนึ่งครับ ใหม่ป้ายแดงครับ อยู่ลำดวนครับของเสียจีครับ วันนี้เขตอำเภอกระสังออกมา2คันเลยครับ เจ้า SANY ท้ายบุ๋มครับ SY135C ครับ ตัวนี้ เข้ากระสังเป็นคันที่2ครับ วันนี้เข้า2คันเลยครับ วันนี้นำเสนอไป มาเจอพี่ชาติอีกแล้วครับ ชาติเจริญทรัพย์ครับ กับเสียนุ้ยบุรีรัมย์
แต่เราจะใส่อย่างนี้
<laughs> กำลังคุยกันกับเสียนุ้ยครับพี่ชาติ
นี่นะ
อ๋อคันนี้เอามาเจิมที่วัดครับ ให้หลวงพ่อเจิมให้ โอ้มีใบคูณด้วยครับค้ำคูณ เหยียบใบคูณด้วย
ก็ดีเลยฮะกินอีกก็เพิ่มทุกวัน
ก็เลยคิดมากไปใช้อาจารย์ชาติบริษัท ไม่มาแล้ว เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ชาติ
ไงเนี่ย สวัสดีครับ ต้มไก่ยัง
โอ้เสียนงข้าวต้มรอแล้วครับ
โอ้
โอ
เสียนงเนี่ย
้
มีอะไรก็โทรหาตะกอน
ฝั่งนี้เขาไม่ต้มบ่
จะจับไก่ได้ยังฮะ
ฝั่งนี้ไม่ต้มบ่
เราจะขึ้นเทรลเลอร์ไปบ้านไหมพี่นี่
ผมสวัสดีครับ
รอพระอาจารย์ยังไม่มาเจิมเลย
โอ
โอ้หลวงพ่อ
้
หลวงพ่ออีกนาน
รอหลวงพ่อครับ
ให้จอดทั้งวันเลยมั้ง
อ๋อ
รออีกนานนี่
แต่ครับอยู่ที่ของเสียไหนเนาะของใครนะ
เสียจี
จี้
ครับ
อะไรนะจี้
ครับ
เสียจี้ครับ
จอจี้เนี่ย
ชื่อจริงไม่รู้ชื่ออะไร
โอ้ยจะลงอ่างนี่แล้วลงปลาไหลเนี่ย
<laughs> ครับอยู่ บ้านขุดโคลน
โคลนขุดโคลนครับผมมาอีกคันหนึ่งครับ
ครับ วันนี้ผมมากับเสียนุ้ยครับ มาเจอพี่ชาติอีกแล้วครับ
เจอกันหนึ่ง
<laughs> เจอแต่คนดัง
ช่วงนี้ในคนดังเนี่ยมาอยู่ที่แล้วครับต้อง
บังเอิญมาโปรโมท SANY
โอ้ครับ พี่ชาติแก
โปรโมททุกค่ายแล้ว
จะเกาะติด SANY แล้วครับ ช่วงนี้
เจอค่ายไหนก็จัดค่ายไหนแหละ
<laughs> ครับ
ค่ายนั้นแหละ
โอ้ช่วงนี้มาแรงเนาะพี่ชาติ SANY
โอ้มาแรงมันแซงทางโค้งเลย
มาแรงมากเลย
มาแรงยอดพุ่งเลยครับ พุ่งกระฉูด
อันดับหนึ่งแล้วมั้งนี่
อันดับหนึ่งฮะ
อันดับหนึ่งแล้ว
แรงครับตอนนี้เอ๊ะแล้วต่างประเทศกระแสเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ กระแสดีฮะเพราะที่เมืองจีนมันอันดับหนึ่งนานมาแล้ว
อ๋อตัวนี้นี่เป็นรุ่นที่10ใช่ไหม
ของ SANY ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่ารุ่นก่อนๆไม่ค่อยได้ยินชื่อนะหรือว่าเพิ่งไทยเพิ่งนำเข้ามา
ก็ ใช่ครับเข้ามา10 ปีนะ
อ๋อ
SANY เนี่ยฮะ
ครับ
นี่ชมเก่า
มีชมเก่ามีชมใหม่ไหมพี่
เดี๋ยวนี่ชมใหม่
นี่โฉมใหม่
อ๋อ
ชมเก่าจะเลี่ยมๆนะ
นี่ชม
มัน
รถ roller ไม่มีนะจะเป็น carrier เลยครับตอนนั้นลูกค้าชอบมาก
แ
เวลาขับรถนี่เราต้องเอา roller ล้อนำเดินหน้าเราดู ที่เหลืองๆใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
มันจะไม่หลงทางกัน
จะไม่หลงทางกันครับ
เอา ก็เดียวกันกับของเซียนงเลยนะครับ
ใช่ครับสเปคเดียวกันครับ
โอ้หนุ่มเท่าแก่มาแล้ว สวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
ดีไปจี้
<laughs> เจ้าของรถครับ โอ
ของรถมาเองครับของหลวง้พ่อ
ยจัดใหม่เลยครับ
ใจถึงคนนี้ใจถึง
<laughs> ใจถึง
ป๋าเขาดาวเท่าไหร่ป๋าจี้ดาวเท่าไหร่
คุณฤทธิพงศ์ใจถึง
โอ
30,000
้
เนี่ยฮะถ้าไม่ใช่
300,000 300,000 ครับ
SANY ไม่ใช่เครื่องอีซูซุ
แต่ก่อนป๋าใช้ค่ายไหนอยู่
ไม่มีซื้อ
ใช่โกบีครับตอน
อยู่ไหม
อยู่
ตัวไหนตัว
ตัว200มาที่
ขายไหม
โอ้แกใช้โกเมครับ
ก็จะขายเหมือนกัน
อ้าวเท่าไหร่แต่ผมซื้อขายเท่าไหร่
เสร็จพิชาติอีกแล้ว
เดี๋ยวไปดูไอ้
ใช้ได้ไหมใช้ได้ไหม
โอ้ กินมาเปี้ยเลยแต่ช่วงล่างไม่ค่อยสวย
เรียกเลย โอ้ โอ้ต้องไปเซ็ตช่วงล่างใหม่
ครับ
เอวแน่นไหม
แน่นแน่นทุกอย่างเครื่อง
เครื่องดี
นี่ครับผม
ดีอะไรดี
ปั๊มดี
ลีลา
ปั๊มดี
อ๋อ
ของป๋าชาติครับผม
ต้องบอกพิชาตินะ
นี่มาชมลีลาของป่าชาติครับ
โซ่ เต็ม
ไม่สวย
ยังใช้ได้ลูกสลักอะไรมีแตกไหม
ไม่ธรรมดาครับ
ไม่เตะ
อ๋อไม่
ให้ซื้อผ่านในหน้าครับ
แอร์เย็นไหม อินวอย
เย็น
เล่ม
ไม่ซื้อขาย
เอาไปซื้อขาย เท่าไหร่700,000
มันเก่าแล้วมันเก่า
เก่าแล้วเนาะแต่ ยังอยู่ครบกระจกอะไรยังมี
ครับครบหมด
อ๋อ ถ้าผมซื้อปลาขายเท่าไหร่
เจจี้ป่ะ
เจจี้
ครับภาพก่อน
มาดู คือเอาไป
ตัวนี้ก็เดิมๆครับผม
จบได้เลย พูดได้เลยผมกินมา
ลอง
พี่ชาติกำลังต่อรองคันเก่าครับ
เดินมือ
มาร์คทรีครับ200
แต่ตอนซื้อมาใหม่ๆสวยเดี๋ยวนี้มันไม่สวยแล้ว
โอ้คาวาซากิ
ตอนนี้อยากดูสภาพตอนนี้สีเป็นไง
อ๋อ
แล้วก็
ซื้อมาเท่าไหร่ตอนนั้น
ซื้อมา67
กี่ปี
ตัวนี้ก็60 เซน
3 ปี
3 4 ปี อ๋อยังได้ก็ ประมาณ 400,000
67 ขาย4
ประมาณ40
เรียกว่า3 ปลายๆเนาะประมาณนี้ เอาไหนดูรูปไป
แต่ว่า
ดู
มันไม่ได้ถ่ายคือวีโอตรงนี้ไว้เลย
ไปไหน แล้วพอจอดไว้บ้านนี่จอดไว้ไหน
จอดตรงนั้นตรงสวน
เดี๋ยวผมไปดู
ครับ
แอร์เย็น
แอร์เย็น
อ๋อ คือช่วงล่างไม่ค่อยดีแค่นั้นโซ่ไม่ค่อยดี
โซ่ไม่ดี
แค่นั้นเอง
ไอ้เฟรม
roller แตกไปกี่ตัว
โซเล่ไม่ครบขาด3
มันหายไปไหนล่ะ
เฟรมช่วงเนี้ยมันร้าวเฟรม
โอ้ เฟรมร้าวนี่
ครับ
ไม่ได้ผุแต่ร้าวต้องไปปะเนาะ
ต้องไปปรับเพราะ
ล้อนำสเตอร์อะไรยังโอเคใช้ได้อยู่
ว่านี่ถ้า ใช้ได้อยู่ ครับ
โอ้
แต่เดินกับบิด เหมือนรถเกี่ยวได้เลย
อันต้องพิเศษแล้วน่ะต้องลดพิเศษอีกให้ไปซ่อม นะ
เพราะว่าจะตอนนี้มาจะเอาตอนนั้นเข้าโรงกลึงในใจ
อ๋อ
ไป
ไปทำสัก
ทำใหม่หมด
วัวหมดไป100,000นี่นะ
ครับ
ให้มันจบเลย
ครับคิดอย่างนั้นในใจ
อ๋อคิดในใจแต่อีกใจหนึ่งก็อยากขาย
แต่ใจนี่ถ้าถูกก็จะขาย
อ๋อ
ถ้ามันถูกกันถูกราคาแต่เรื่องทำงานนี่ ใช้ได้
เดี๋ยวเราต้องไปเก็บราย
ครับ
ละเอียด35ได้ไหม ฮะ
<laughs> พี่ชาติต่อรองคันเก่าครับ
อยู่ที่แม่บ้านแล้ว
อยู่ในบ้าน
เดี๋ยวไปดูก่อนพี่ชาติ
เดี๋ยวให้เฮียไปตีราคา
โอ้ยังไม่เห็นรถเลยให้ราคาแล้วบอก
<laughs> ให้ราคาแล้วป่าชาติจัดแล้ว
ป๋าเขาจะเอา40ให้เราก็ดำมา ขอไปซ่อมสัก 50,000เอ้ยซ่อมสัก
ถ้าซ่อมกับปาน
5-6 หมื่น
ไม่เกิน7
ใช่เพราะโซ่มันก็40,000แล้ว
ไอ้ตัวนี้
ช่วงล่าง 50,000แล้ว โซ่เซอร์ น็อตเนิร์ดอะไรเนาะ
ครับครับ
ก็ตีไป7นั่นแหละ 78 78เต็มที่
ประมาณ7
เก็บรายละเอียดอีกยัง เครื่องยังเปรี้ยอยู่นะประหยัดไหมป๋า
ประหยัด น้ำมันเครื่องยังไม่กิน
อ๋อ3,000อยู่มัดไหม
ไม่ถึง
ไปถึงนี่
ครับ
ถ้าทำ8 ชั่วโมงอ่ะ
ผมขุดก็ ผมขุดดินตั้งแต่เช้าเย็นๆก็ประมาณ 2,500
อ๋อ
ร้อยกว่าเที่ยวร้อย
ไอ้ 6D 6D31 ตัวนี้นะ
ครับ 6 3 ครับ
มิตซูบิชิเนี่ย อ๋อแต่ไฟฟ้าตัดแล้วนะตัดแล้ว
ตัดครับใช้
เป็นแค่ช่วงล่างเอวก็นิดหน่อย
เอวไม่ขยับเลยเอว
อ๋อ แข็งทื่อเลยใช่ไหมไม่ขยับนี่
ครับ
มันแข็งเลย
ตึงตังตึงตัง
หมุนไม่ได้ใช่ไหม อ๋อนี่ป๋าคนขับใช่ไหม
ครับผม
โอ
เป็นไงภาษีโอเคไหม
้ นี่มาดูคนขับครับ
ไม่
โอ้
ผ่านไหม
มีไอ้ USB
ถ้าผมซื้อนี่ผ่านไหม
ผ่านครับ ไม่มีครับ
ไม่ใช่แบบ
วันนั้นนี่มาตีปลาตัวนี้นี่ 2 ชั่วโมงเสร็จเลย
นะ ตัวเดินไม่ เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ปงปังไม่ดังไม่อะไรนะ
ไม่ล้างไม่อะไร
โอ
ก็เป็นแค่ช่วงล่างอย่างเดียว
้
ไปเซ็ตช่วงล่างก็ใช้ได้
ไปดูได้เลย
โอ้ป๋าคนขับน่าจะชั่วโมงบินสูงครับ
ก็ แรงเร็วไม่มีโหลดไม่อะไรเนาะไม่มี
ช่วงนี้งานเยอะครับ
บูมอาร์มไม่มีปะ
ไม่มี ออกใหม่เลยครับ
เดี๋ยวคุยกับ ให้แกลดให้หน่อยไง ไอ้ แต่ป๋าเขาจะเอา ประมาณ38อย่างนี้นะผมจะต่อ35ขอไปทำช่วงล่าง100,000อ่ะซื้อ35ทำแสนก็เป็น450,000แล้วก็เปรี้ยเลย แล้วก็ใช้ มันมี มันซื้อขายนะมันถ้ามีอินวอยมันจะสูงกว่านี้เนาะป๋าเนาะ
ครับครับ
ถ้ามีเล่มมีอินวอยก็จะอัพสูงขึ้น นี่เราซื้อขายกัน
อ่าใช่ครับ
ครับ
จะลงบ่อนี้หรือเปล่าเนี่ยสูบ
ก
ไม่เอาบอล็นี่ได้เขาแล้ว
นี่จะซื้อมาเอาปลาไหลนี่ปลาไหลน่าจะ
อ๋อ
วันนี้เขาโทรเข้าแล้วเมื่อกี้
เป็นล้านนะ ขายได้เป็นล้าน
ไปชัยภูมิ
ใช่ไหม
ไอ้บอลนี่มีลงมั้งบอกโครงการลงนู่น
ไอ้บอลนี่ชัยภูมิผมเอาแล้ว
โอ
อ๋อ้
มาไกลเนาะ
เขาเอาทางเน็ตเขา
ประมูลนี้
อ๋อประมูล
ดิ้ง
ทางเน็ตครับ
ผมจะทำอะไร
เอ๊ชัยภูมิคนนั้นว่าเด่นกันช่างอะไรเคยดังช่างเสือเนาะ
เนี่ยโบเนี่ย โอ้โบนี้มาจากชัยภูมิ
เก่าเนี่ยไม่มีค้างงานไงอะไรทำเสร็จงานเสร็จงานหมด
พระอาจารย์ดังนะ
แต่มันหนักมันทนหน่อย
เองนะ
ก็ผมออกทุกคันอันนี้ของลูกชายก็ออก
เดิม
ที่เจิมอยู่นี่แหละของแก
อ๋อ
อืม
แกแต่ก่อนแก
ไหนลูกชายคนไหน คนนี้บ่
ลูกของน้องสาว
โอ้ของน้องสาวโอ้
นี่โอ้ได้มันไม่ถึงอาทิตย์ ไปทำงานสิชน
อ๋ออยู่ชนงานบริษัทเนาะ
มีลูกกี่คนปะ
คนนี้ป่ะอยู่ชน
มี3-4 คน
นี่อยู่ชนนะ
ลูกชายอ่ะ
อ๋ออยู่ชนอยู่
ชายคนเดียว
คนเดียวโอ้โหลูกชายคนเดียว
บริษัทอะไรอยู่ชนอยู่บริษัทอะไรน้อง
เขาเป็นครูหมดแล้ว
อยู่ชนอยู่บริษัทอะไร
เป็นครูหมดแล้วครับโอ้โห
อ๋อเอารถทัวร์เหรอ
โบราณ
อ๋อรถพ่วง
โบราณ
หัวลากรถทัวร์ด้วย
อ๋อรถหัวลากอะ เอาไปเข้าแหลมฉบัง แล้วก็ มาจากโคราชนะวิ่งโคราชไป
วิ่งทั่วเลยทั่วประเทศเลยครับ
เอาทั่วประเทศอะ เงินดีอยู่ ก็ใช้ได้เงินเดือนเท่าไหร่แต่เงินเที่ยวเยอะเนาะ โอทีอะโอทีเยอะเนาะ
เที่ยวเยอะ
ถ้าเที่ยวโอทีเยอะ ไปทั่วนะเอาอย่างนี้ก็ว่างบางทีวิ่งรถเปล่า
ไปเล็กน้อย
วิ่งรถเปล่า
กี่ปีกี่ปีสิบ
ส่วนใหญ่จะลากตู้ใช่ไหม
โอ้นี่เสริมให้
ใช่ครับนักสู้จะค่าเรือ
20 ฟุต40 ฟุตหมดเลย โลจิสติกนะโลจิสติก
อย่าเพียนแล้วเหรอ
นี่ย่อยครับว่าไหม
พิจี้เป็นละ
ให้เส้นอะไรอีกเอกสารอะไร
เป็น
เช็คเซ็นหมดยังนี่
รายงานนี้เบิก
อ๋อเช็คเดี๋ยวทีหลังนะ
พี่เลี้ยงไม่ได้เลย ไม่มีลูกค้าเซ็นเราเบิกพี่เลี้ยงไม่ได้ ช่างเบิกพี่เลี้ยงไม่ได้
แล้ว ป้า ต้มเป็ดต้มไก่รอยังนี่
นี่เพิ่งมาวัดนี่
อ๋อเดี๋ยวเราเข้าไป
ตาบอเตอร์น้อง โอ้หลวงพ่อให้ไปเจิม
หลวงพ่อ
โอ้
รถแล้ว
ฉันยัง
หลวงพ่อให้ขับไปข้างใน
หลวงพ่อฉันแล้วก็ไปฉันในวัดเลย
หลวงพ่อให้กลับไป
แล้วก็
เราไป
ข้างในเลย
นะ
ต่อจากพระเลยบอก
พระฉันแล้วก็เราตามหลังเยอะแยะใช่ไหม
ที่ทานข้าวยังไง
โอ้หิวมากเลยเนี่ย เดี๋ยวกินใบดอกกินใบไม้ก่อน
เอายังไม่ได้กินข้าวอ่ะพี่ชาติ
เดี๋ยวกินข้าวเช้าเลยเนี่ย
โอ้
โอ้เฮียไป
โหดูครับพี่ชาติ10 โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย
โรคกระเพาะนำหาเลยเนี่ยเฮ้ยโรคกระเพาะ เฮียอ๋อไอ้ก็คุยไป
โอ้ยป่าชาติจะกินใบไม้แล้วครับวันนี้
มีอะไรมี โอ้กินงัวมาขายไหมวัวน่ะ
ตรงนี้เขาให้2,500ก่อนยังอย่าเพิ่งขายเนาะ
อ๋อ
ที่เขาให้ก่อน
อะไรสัก
แต่แกอย่างเดียวเลย
ตัวไหน2,500น่ะ
น้อยนั่นน่ะ
แล้วตัวนี้น่ะตัวแม่นี่
ตัวแม่นี่นะเขาให้ เมื่อกี้ก็ให้พันเท่าไร1,500แล้วแค่นี้แหละ
โอ้1,500แล้ว
กี่อะไรสิ
ผมให้ 500 โอ้ป๋า ส่งพิซซ่าด้วยเหรอ
ส่งพิซซ่าพิซซ่าวัว
โอ้หาดิป๋า โอ้เดี๋ยวคุยกันหน่อยต้องจับทำ YouTube เลยนี่
เออ
เนาะ ฮามากเลย
<laughs> ป่าเร็ว
แกรับมุกได้ดีนะ
โอ้รับมุกดีต้องถาม ปาจี้นี่
ป่าจะกินวัวแล้วครับป่าชาติ
เขาเป็นใครนะป๋า
เอาไปลองแล้วเรา
เอาไง
แล้วจะขับไปทางไหนไปวัดบอก
เรากลับดิเดี๋ยวรอ
รอก็ได้รออาจารย์เจิมก็เวลาอาจารย์เจิมอ่ะคุณจะดูเยอะอยู่
ตาย
เราจะเจิมให้เราก็ถ่าย
อืม ครับ
แต่ พี่หิวข้าว
ถามที่คือชาติด้วยแกเป็นเด็กเยอะเหลือเกินอ่ะ
อะไร
อืม
ผมก็พูดตาม ไม่มีสคริปต์ใส่เลย
ครับ
ตามสไตล์
โอ้สุดยอดเลยครับ
หลาย
เดี๋ยวจะพาไปกินร้านอยู่ลำดวนตรงนี้
ลำดวน
นี่ตรงนี้
โอ้ ไหวไหม
กินไหม
มีอะไรกิน
วันโอ้เยอะ
เยอะเลย
ไปกินตรงนี้ก็ได้
มีเด็กไหม
<laughs>
พวกไปปลาเล็กปลาน้อยนะปลาซิวทอดอะไรไม่ใช่
เด็กอะไรก็เด็กเลยกินหมดเลย
เด็กเสิร์ฟเฉยๆอะไร
จะขับไปที่วัดบอก ไปหน้าวัดบอก
อ๋อครับหลวงพ่อให้ขับไปในวัด
อ๋อ
อ๋อ
หลวงพ่อ
ครับ
มีการเดินนะ
อ่ะ
ปวดขาเอง
เอาเดี๋ยวเราจะมาดู
แกปวดขาครับเดี๋ยว
เอ้าดูตานี่เดิน
ตอนนี้
อ่ะไปดูSANY เดินกัน
เอา
เสียงเงียบเลยครับเสียง
เอาเลย
โอ
เราต้องไปดูวัดพีด้วยนี่
้ ป่านี่ไม่ธรรมดาครับ
กิโลมั้ง
สวนห้าสวน
เนี่ยพาผมดูเป็นมั้ง
โอ้
ไปถูกเหรอ
ดูคนขับครับโอ้ไม่ธรรมดาครับ
ขอเบอร์
เนี่ย
<laughs>
93
ไปแล้วครับเข้าวัดไปเจิมครับ
ให้หลวงพ่อเจมส์ครับผม
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้เราก็ มา ดูอีกคันครับมาเจอพี่ชาติอีกแล้ว โอ้ เดินเบาครับเครื่องเดินเบานิ่มๆ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้ากันเลยนะครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้ พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ